ค่ะเพื่อความปลอดภัยทุกท่านเราอยู่ในขอบเขตที่ ใช่แล้ว ที่เราใช้งานได้ ถูกต้องค่ะ
ให้กล้องหน่อยนะครับผมให้กล้องหน่อยนะครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bella Birthday Fan Meeting สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ด้านหลังด้านหลังเดี๋ยวขยับเข้านิดนึงใช่ไหมโอเคทุกคนพร้อมนะ ทางตาไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกับพริบตานะพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เย้ชูป้ายไหมล่ะชูป้ายไหมล่ะอ่ะชูป้ายชูป้ายชูป้าย
อ่ะชู ชูป้ายอีกหนึ่งช็อต สองนะฮะมีคะแนนถึงสิบคะแนนนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับ Gold Bell นะฮะมีคะแนนถึงห้าสิบคะแนนนะครับซึ่งทุกท่านนะครับจะต้องนะครับทำภารกิจหาให้เจอนั่นเองครับแข่งขันด้วย
โอ้โหนี่ไงชองเชงชองเชงนี่ สบายสบาย
อ่ะเดี๋ยวขอสีชมพูฝั่งนี้สีชมพูฝั่งนี้เลยชมพูจ๋า ฝั่งนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับชมพูฟ้าฝั่งนี้
อ่า
สวัสดีครับ
บอยปกรณ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีฮะ
โอ้โห
เมื่อกี้ครับ ยืนอยู่ข้างหลังเวทีครับครับเฮ้ย
เป็นยังไงคะ
เป็นใครมาใครมา โป๊บแกเจมส์จีแม่
มีทุกคนเลย
กูไม่กล้าออกมาเลยเมื่อกี้ เออพี่เบลล่าเดินหน่อยเอามาทางนี้บ้างครับมาทางนี้บ้าง อ่า ตอนนี้พี่เบลนะฮะมาเชียร์ใกล้แล้ว ตอนนี้พี่เบลมาเชียร์
ถ้าเบลล่าเลือกเครื่องไหนให้เบลล่าเดินไปที่เครื่องนั้นเลย
เออ
อ่ะ
อ่ะโอเค
โอเคไหม
แต่อยากเล่นอันนู้นที่สุดค่ะ
และเครื่องเล่นที่อยากเล่นที่สุดนะครับนั่นก็คือเครื่อง Astro Fighter อ่ะ
ดึงได้ดึงได้ครับ
วันนี้ก็ดีใจแทนเบลด้วยใช่ไหมเพราะว่าผมก็อยู่กับเบลมาตั้งแต่เบลเข้าช่องแหละเนาะตั้งแต่เรื่องแรกแล้วก็เห็นน้องก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ดีใจนะวันนี้เห็นแบบว่า คือผมก็ เมื่อกี้ก็ทำหน้าที่พิธีกรไปด้วยก็สังเกตไปด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับเบลแบบคือหนึ่งก็คือน่ารักแล้วก็ทุกคนดูรักเบลมากจริงๆอันนี้แบบว่า ยอมรับเลยนะเอาปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ อันนี้จริงอันนี้จริงนะฮะแต่ว่าเป็นแฟนคลับที่บอกว่าผมรู้สึกว่าอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนผมเห็นเบลแบบติดตามในอินสตาแกรมก็เห็นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเบลก็เป็นศิลปินที่เขาเป็นคนที่รักแฟนคลับจริงๆอ่ะคือแบบว่าเออเพราะแบบนี้แหละถึงมีแฟนคลับเยอะก็ต้องปรบมือให้เบลด้วยเหมือนกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ดีใจแทนเบลด้วยเพราะว่าเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเบลอะแฟนคลับมีทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มทุกแบบทุกอายุเลยนะครับผมก็ดีใจจริงๆครับดีใจที่เห็นเบลประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วยนะครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆเก่งๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
ขอเสียง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ อยู่ตรงไหนดีคะ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจุมพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ทำไมเบลถึงเลือกเพลงนี้ให้กับแฟนๆ คะ
ก็คือตามเนื้อเพลงเลยขออยู่ในชีวิตของทุกคนตลอดไปได้ไหม
ได้ไหม
เหมือนกับที่ทุกคนก็จะอยู่ในชีวิตเบลตลอดไปค่ะ
Happy birthday to you wow
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy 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 birthday Happy happy birthday to you Happy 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 birthday มีพลุด้านหลังด้วยนะคะช่างภาพเก็บภาพสวยๆไว้ได้เลยค่ะ Happy birthday to you
เย้
เย้สวยงามมากๆ
ไม่ว่าจะทำอะไร เราขอเป็น
พลังพลังพลัง เพลิงมันจะไหม้ค่ะหนู
ขอเป็นพลังให้ทุกอย่าง จบแล้วใช่ไหม
มีอีก
ยัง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 
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอเค สู้ๆค่ะ รู้ใช่ไหมว่าเรารักเบลล่าราณีรู้สิคะ มีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวันนี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจได้แต่เพียงหวังให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอให้กันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า
อยากได้อะไรให้ทุกอย่างเลย ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับเบลมาตลอดตั้งแต่ day one วันแรกที่เข้าวงการมาคือเขาเป็นกำลังใจที่ดีมากๆอะค่ะแล้ว ในทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์พวกเขาไม่เคยหายไปไหนเลยแล้วเขาก็คือแบบยังอยู่กับเบลข้างเบลตลอดก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
รักไหม
ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆ นอกจากขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ทำให้กับเบลรวมถึงวันนี้ที่มาหากันด้วย มันมีความหมายทางใจมากๆ มันทำให้แบบเหมือนนึกย้อนไปวันแรกที่เข้าวงการอย่างเงี้ย มีแฟนคลับอยู่แบบนิดหน่อยแต่ว่าคือ มีค่ามากๆสำหรับใจเบลอะค่ะ จนทุกวันนี้บ้านเราก็คืองอกเงยมาถึงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วก็อยากให้อยู่อย่างนี้กันไปตลอดนะคะ ขอดูดาวหางด้วยกันกับทุกคนตลอดไปค่ะ ทุกคนคะ อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กันค่ะ
หนึ่งสองสามครับน่ารักมากยิ้มหวานนะหนึ่งสองสามครับผมกอดกอดเยอะๆเลยครับคุณแม่เบียดกันรักกันสุดชีวิตรอยยิ้มค่ะหนึ่งสองสามครับหน้าในใกล้หน้าไปทางครับหนึ่งสองสามน่ารักมากใจเย็นนะขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามครับ perfect เรียบร้อยเรียบร้อยน่ารักมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามค่ะดูครับ อ่าน่ารัก พร้อมครับพร้อมครับอ่าใกล้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะ มานะมานะอ่าเป็นไงฮะสามสี่โอ้โหเรียบร้อยเลยค่ะ อ่ะมาหาพร้อมกันหนึ่งสองสามค่ะเรียบร้อยค่ะ อะไรนะคะ มามามาค่ะพร้อมครับหนึ่งสองสามค่ะน่ารักครับ พร้อมค่ะสามสี่ค่ะเรียบร้อยครับ อ่ะมาพร้อมครับ อ่ะพร้อมค่ะสามสี่ค่ะยิ้มหวานเรียบร้อยครับ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สนุกกันไหมคะ อิ่มใจไหมอ่ะ คิดถึงแฟนมีตแบบนี้ไหม
ห้าปีที่รอคอย
โอ้โห อยากจัดทุกปีแหละ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสพอมีเอ่อปีนี้มีโอกาสอาทิตย์หน้าจัดอีกไหม
เอาคอนเสิร์ตเอาคอนเสิร์ต
ดีใจนะคะที่เรามีวันนี้ด้วยกัน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
รักเธอเสมอ
Thank you
เราจะอยู่แบบนี้ไปนาน
ขอบคุณค่ะ คิดถึงนะคะ กลับบ้านดีๆนะ
หนึ่งสองสามรักใคร รักใคร รักใคร อยู่ไหน คืนนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนอนหลับฝันดีเจอกันใหม่ ไปก่อนนะ
พักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆอย่าลืมกินยานะหายไวๆ